แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอเออสีเพื่อนชาวกีฬาเมทุกคนเอาวันนี้นะก็มาพบการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดประจำอัปเดตวันที่ สิบสอง กันยายนกับคุกกี้รสสาหร่ายกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวกันแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของคุกกี้รสสาหร่ายกันก่อนดีกว่าว่าคุกกี้รสสาหร่ายเนี่ยมันสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับ โอเคเรามาดูกันที่ความสามารถของคุกกี้รสสาหร่ายนะผมมันจะมีเกจบนหัวนะครับผมโดยจะชาร์จเกจทุก สามสิบ วิเนาะเมื่อชาร์จเต็มนะผมมันจะทำการบินแล้วก็จะมีเหมือนเป็นอ่าวิญญาณทกแกบีปรากฏออกมานะผมซึ่งในระหว่างที่เราบินไปเนี่ยเราสามารถกดปุ่มสไลด์เพื่อปายันแล้วก็จัดการขับไล่เหล่าวิญญาณทกแกบีเหล่านั้นได้ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยมันจะมีเยลลี่ไฟทกแกบีปรากฏออกมานะผมโดยจะบวกอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น คะแนนอันนี้คือ base ความสามารถที่เลเวลสิบห้าเนาะซึ่งถ้าเราปาไม่โดนเนี่ยมันก็จะ miss ไปนะผมก็จะอดแต้มไปนะแต่ว่าก็จะไม่ได้มีผลอะไรนะผมไม่ได้ชนไม่ได้เสียเลือดไม่ได้อะไรเนาะแต่แค่อดแต้มเฉยๆอันนี้ก็คือความสามารถของคุกกี้นะผมโดยในการปายันเนี่ยเราสามารถกดค้างกดแบบรัวๆหรือกดทีละครั้งก็ได้นะผมแต่ว่ามันจะมี delay อยู่นิดนึงก็คือมันจะมียันรอบตัวประมาณสี่แผ่นหรือห้าแผ่นเนี่ยแหละถ้ายันหมดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถกดปาต่อเนื่องได้ทันทีมันต้องรอ delay ประมาณครึ่งวิอะรอให้ยันมันรีมาใหม่เราถึงกดปาได้อีกทีนึงนะผมดังนั้นก็ระวังไว้นิดนึงนะซึ่ง trick ในการปาเนี่ยหลักๆก็คือระหว่างที่ไอวิญญาณทกแกบีมันบินเข้ามาในจอเนี่ยถ้ามันปาในระยะที่สามารถปาโดนได้เนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นรูปยันอยู่บนหัวมันนะผมอันนี้ก็เป็น trick เล็กน้อยในการเล่นของคุกกี้รสสาหร่ายเนาะทีนี้เรามาดูกันที่ candy พิเศษนะผม candy พิเศษของคุกกี้รสสาหร่ายเมื่อตีปุ๊บเนี่ยมันจะมีความสามารถเสริมขึ้นมาในระหว่างใช้ skill ใหญ่นะผมโดยหลังจากที่เราปราบทกแกบีตัวเล็กครบห้าตัวแล้วเนี่ยมันจะมีทกแกบีตัวใหญ่ปรากฏออกมาทกแกบีตัวใหญ่เนี่ยคุกกี้สาหร่ายจะทำการใช้ยันแข็งแกร่งเนี่ยเพื่อจัดการมันนะผมเป็นยันขนาดยักษ์เนาะโดยถ้าปราบสำเร็จเนี่ยเราจะได้เยลลี่ไฟทกแกบีสีฟ้าบวกอีก สี่แสนเก้าหมื่น คะแนนนะผมซึ่งในการปาตัวสุดท้ายเนี่ยอันนี้เราสามารถกดสไลด์เพื่อปายันใส่ปกติได้เลยหรือว่าเราสามารถรอให้เกจหมดแล้วมันปาของมันเองก็ได้เหมือนกันนะผมก็คือจะต่างกับตัว skill หลักนิดหน่อยตรงที่ skill หลักอะถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยแต่ตัว candy อะต่อให้เราไม่กดปาพอ skill จบปุ๊บมันก็ปาให้เราอัตโนมัติเลยนะผมอันนี้ก็คือความสามารถของคุกกี้รสสาหร่ายทั้งหมดเลยเนาะโอเคเรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงนะผมดวงไฟทกแกบีเนาะเมื่อใช้ความสามารถนะผมโดยจะใช้ความสามารถทุก สิบสี่จุดห้า วิมันจะทำการบินไปข้างหน้าแล้วทำการพ่นไฟใส่ พื้นที่ในระยะนะผมถ้ามีสิ่งกีดขวางในระยะด้านหน้าเนี่ยมันจะทำการทำลายด้วยเนาะแล้วก็จะทำการผลิตเยลลี่เชื้อไฟทกแกบีนะผมเยลลี่เชื้อไฟทกแกบีเนี่ยจะตกอยู่ที่ชิ้นละ เจ็ดแสน คะแนนก็แค่เป็นสัตว์เลี้ยงให้แต้มปกติเฉยๆนะผมอันนี้ก็คือความสามารถของสัตว์เลี้ยงของดวงไฟทกแกบีนะครับซึ่งใน patch นี้เนี่ยมันมีการ buff สมบัติสติกเกอร์ยันไล่วิญญาณมาด้วยนะโดยสมบัติชิ้นนี้มีการลด cool time แล้วก็มีการปรับในการเพิ่มคะแนนนะผม ก็มา combo กับตัวใหม่ตัวสาหร่ายนะผมแล้วก็ combo กับตัวกระเทียมดำด้วยเนาะนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของคุกกี้รสสาหร่ายนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่าเนาะว่าคุกกี้รสสาหร่ายเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงแล้วก็จะสามารถทำแต้มได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันที่ เอ็ม หนึ่ง นะผมกับสวนดอกไม้สุดหรูเนาะก็มาใช้ skill นะผมอย่างที่เห็นมันจะมีเหมือนเป็นวิญญาณผีทกแกบีนะผมโผล่ออกมาเนาะเจ้าพวกทกแกบีเนี่ยเราต้องทำการกดปุ่มสไลด์เพื่อที่จะปายันใส่มันเนาะถ้าเราปายันใส่มันเนี่ยมันก็จะทำการผลิตเยลลี่ไฟทกแกบีให้เราเนาะแต่ถ้าเราพลาดไปเนี่ยมันก็จะ miss นะผมแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่มันก็จะเป็นเหมือนเป็นยันยักษ์เห็นไหมอ่ะไอตัวนั้นอ่ะเรามันจะบังคับปาให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราบินอยู่ในระยะเนาะโอเคก็อย่างที่บอกเนาะตัวคุกกี้เนี่ยความสามารถมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะผมก็จะคล้ายๆพวกสติงเยลลี่พวกอะไรพวกปาร์ตี้อะไรพวกนี้ที่จะเป็นเหมือนมีสีขวามาในระยะด้านหน้าแล้วก็ทำการปาไปนะผมอ่ะเนี่ยเราสามารถกดปุ่มสไลด์ปาค้างไปก็ได้หรือจะกดปาแบบรัวๆก็ได้อย่างที่บอกนะผมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมไอตัว candy นะผมเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตก็คือผมไม่ได้กดปุ่มสไลด์เลยนะแต่ว่ามันก็ยังปาให้นะผมก็คือต่อให้เราไม่กดปาแต่ถ้าพอมันหมด skill ปุ๊บอะไอตัว candy ไอตัวผีใหญ่อะมันก็ปาให้เราอัตโนมัติอยู่ดีนะแต่ว่าไอตัวเล็กอะมันไม่อัตโนมัตินะอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังนิดหน่อยนะผมในเรื่องของการเล่นคุกกี้รสสาหร่ายเนาะก็ประมาณนี้นะผมก็คือตัวมันความสามารถไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะหลักๆก็แค่รอเกตเต็มแล้วก็ปาให้มันตรงก็พอแล้วก็อย่างที่เห็นมันจะมีเหมือนเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆเหมือนยันอยู่บนหัวผีนะผมไอผีโทแกบีเนี่ยถ้าเราถ้ามันอยู่ในระยะเนี่ยเราสามารถกดปาได้นะผมแต่ถ้ามันไม่มีรูปยันบนหัวแปลว่ามันไม่เข้าระยะนะต่อให้เรากดปาไปมันก็ปาไม่โดนนะผมอ่ะอันนี้ก็คือหลักทริคในการเล่นอย่างที่บอกเนาะโอเคก็เมื่อกี้เราเห็นความสามารถสัตว์เลี้ยงแล้วนะผมดวงไฟทอกแกบีเนี่ยมันก็จะบินไปข้างหน้าเราแล้วก็ทำการพ่นเหมือนเป็นพ่นไฟเนาะแล้วก็พร้อมกับผลิตเยลลี่เชื้อไฟเนาะอันนี้ก็คือความสามารถของสัตว์เลี้ยงก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงให้แต้มปกตินั่นแหละโดยรวมตัวสาหร่ายเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในคลิปรีวิวมินิรีวิวเมื่อวานเนาะว่ามันเป็นตัวที่กลับมาเป็นจังหวะพื้นฐานอีกครั้งหนึ่งเนาะก็โดยรวมเนี่ยถามผมว่ามันโอเคไหมพอโดยรวมเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยถือเป็นตัวที่ทำแต้มได้ค่อนข้างอยู่ในระดับโอเคทั้งสามด่านเลยนะอืมเท่าที่ผมเล่นมานะผมถือว่าแล้วก็ถามว่าตัวมันเล่นยากไหมก็ไม่ได้เล่นยากนะแต่อาจจะต้องแบบมีสมาธิตอนใช้ skill นิดนึงนะผมถ้าเราแบบเผลอนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอ่ะอาจจะพลาดได้นะผมอันนี้ก็คือเป็นหลักๆในการเล่นสาหร่ายเนาะนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะผมอ่ะโอเคปิดท้ายไปก็โดดยืดไปนิดหนึ่งนิดหน่อยนะผมเอาระยะเนาะก็กดตัวมันฝรั่งลงมานะผมก็วันนี้ผมจะใช้เป็นผัดสองมันฝรั่งให้ดูแล้วกันเพราะว่าตอนมินิรีวิวผมกดเป็นอกชุนไปให้ดูแล้วถูกไหมโอเคก็วันนี้ใช้เป็นมันฝรั่งนะผมก็เซตสมบัติที่ใช้ในด่านนี้ก็จะเป็นเซตพื้นฐานนะก็คือเป็นเซตสามหมีนะผมมีแหวนหมีผีหมีแล้วก็ถั่วหมีนะผมไอแหวนหมีนี่บังคับอยู่แล้วแต่ผีหมีถั่วหมีเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสมบัติทำแต้มอีกสองชิ้นก็ได้นะครับจะใช้เป็นสมบัติประจำตัวของมันอย่างยันก็ได้หรือจะใช้เป็นพวกตะกงตะเกียงอะไรพวกเนี้ยได้หมดเนาะแต่ว่าสามหมีเนี่ยจะทำแต้มได้ค่อนข้างดีกว่าถ้าเป็นแหวนหมีกับตัวทำแต้มสองชิ้นเนี่ยผมไปลองมาแต้มมันจะน้อยกว่านิดหน่อยนะผม แต้มมันจะได้ประมาณสักแปดร้อยสามสิบ แปดร้อยสามสิบ กว่าๆอะไรเงี้ยไม่เกินแปดร้อยสามสิบห้าล้านแต่ถ้าเป็นเซตสามหมีเนี่ยมันสามารถดีดไปได้เกินแปดร้อยสี่สิบล้านเลยนะผมอ่าโอเคก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างดีมากนะสำหรับ epic ในด่านนี้นะผมก็ถือว่าเป็น epic นี้น่าจะแบบทำแต้มได้ใกล้เคียงไล่เลี่ยกับจอมโจรเลยนะดีกว่าจอมโจรด้วยซ้ำนะผมอ่ะถ้าเป็นในด่านนี้เนาะโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะผมอ่ะมันฝรั่งก็ skill สุดท้ายไปก็แล้วก็ถือว่าเป็นเซตที่เล่นง่ายด้วยนะถ้าเทียบกันเนี่ยผมว่าเล่นง่ายกว่าเซตของจอมโจรนะผมอ่ะโอเคมันฝรั่งปิดท้ายไปก็ถ้าเล่นดีๆอย่างที่บอกเซตนี้เนี่ยมันสามารถกดจบเกินแปดร้อยสี่สิบได้เลยนะผมอ่ะรอบนี้ก็จบที่แปดสามสี่เนาะ มาเรามาต่อกันที่ เอ็ม สอง กันครับผมกับนครใต้สมุทรชูกเทียนะในด่านนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนเซตนะผมเป็นเซตทำแต้มล้วนเนาะก็ถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยที่ผมเห็นก็คือทำแต้มสูงสุดสาลายเนี่ยจะทำแต้มได้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบล้านเนาะก็จะน้อยกว่าเซตเดิมอยู่นิดหน่อยถ้าเป็นเซตของมะเฟืองมันแปดสองสามถูกไหมหรือถ้าเป็นเซตเลมอนมันแปดสี่สิบก็ยังสู้สองเซตบนไม่ได้นะผมแต่โดยรวมก็ถือว่าทำแต้มได้โอเคนะทำแต้มได้ใกล้เคียงกับเซตวอลนัททำแต้มได้ใกล้เคียงกับเซตของมะเฟืองนะผมก็ถือว่าอ่ะมันอยู่ในจังหวะเดียวกันไงก็เข้าใจได้เนาะก็ด่านนี้จะใช้เป็นทำแต้มล้วนสามชิ้นอย่างที่บอกก็จะมีตะเกียงโคมแล้วก็เป็นยันนะผมจะใช้เป็นชิ้นอื่นก็ได้นะจะใช้เป็นพวกต๊อกใช้เป็นค้อนวอลนัทก็ได้เหมือนกันนะผมอ่ะโอเคเนี่ยขอแค่มันอยู่ในระยะเนี่ยเราก็สามารถปายันเพื่อจัดการมันได้นะผมซึ่งอย่างที่บอกถ้าเราปาพลาดไปเนี่ยเราไม่ได้เสียเลือดหรือชนหรืออะไรนะผมมันก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะมันก็แค่ขึ้นเป็นมิสเฉยๆนะผมแต่ว่าก็จะเสียแต้มไปไงอันนี้ก็ซึ่งแน่นอนว่าพยายามปาให้มันครบๆนั่นแหละดีแล้วนะผม <laughs> อ่ะโอเคก็สาลายเนี่ยโดยรวมเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ เล่นง่ายแล้วก็ทำแต้มได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะผม แต่ว่าใน meta เนี้ยถ้าถามว่ามันน่าปั้นกว่ามะเฟืองไหมถ้าในความเห็นผมนะผมว่าน่าปั้นกว่ามะเฟืองถ้าเป็นในแผ่นนี้นะเพราะด้วยความที่ด่านณปัจจุบันเนี่ยสาหร่ายสามารถเล่นให้ทำแต้มได้ทั้งสามด่านเลยแล้วก็แต้มเนี่ยบางด่านก็แซงมะเฟืองบางด่านก็อาจจะน้อยกว่าแต่ก็น้อยกว่านิดเดียวก็คือด่านเนี้ยน้อยกว่านิดเดียวส่วนอีกสองด่านเนี่ยทำแต้มได้ดีกว่าเพราะว่าไอ้ด่านล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมะเฟืองมันทำแต้มไม่ได้เพราะว่าระยะมันเกินนะผม <laughs> มันไปเก็บขวดเลือดเกินเนาะซึ่งสาหร่ายเนี่ยมันสามารถเล่นแบบหลบลูกไฟได้เพื่อที่จะไม่ให้เก็บไอตัวขวดเลือดเกินนะผมสาหร่ายเนี่ยมันก็เลยสามารถเป็นจังหวะพื้นฐานที่สามารถเล่นได้ทั้งสามด่านเลยแต้มก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคนะผมถ้าใครหาคุกกี้ทำแต้มที่เออสามารถเล่นได้ทั้งสามด่านแล้วก็ทำแต้มได้ดีในระดับหนึ่งไม่ได้แย่มากแต่ก็ถือว่าเล่นง่ายแล้วก็โอเคนะผมผมให้สาหร่ายนะตอนนี้ถือเป็นหนึ่งในตัว top tier ที่น่าปั้นอีกตัวหนึ่งเลยนะอืมเท่าที่ผมลองมานะผมแต่ว่าถ้าใครมีมะเฟืองอยู่แล้วหรือว่าถ้าแบบมีเลมอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยในการเล่น เอ็ม สาม อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องปั้นนะสำหรับตัวสาหร่ายอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าใครจะปั้นเอา challenge ปั้นเอาเล่นไอตัวกิจกรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีเหมือนกันเพราะผมคิดว่าสาหร่ายเนี่ยมันสามารถใช้ทดแทนหลายๆตัวได้ในจังหวะเดียวกันสามารถพอใช้ทดแทนมะเฟืองได้อ่าสามารถใช้ทดแทนตัวของ วอลนัทหรือจอมโจรได้นะผมโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเนาะมันจังหวะเดียวกันไงเออมันก็เลยสามารถใช้ทดแทนกันได้นะผมโอเคแล้วผัดสองรอบนี้ผมจะใช้เป็นมันฝรั่งเหมือนเดิมเนาะอย่างที่บอกถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยแต้มก็อาจจะดูไม่ได้หวือหวามากถ้าเทียบกับตัวของเซตเดิมนะผมก็ตัวมันจะค่อนข้างดูดีหน่อยในการเล่นในด่านอ่าด่านใหม่กับด่านตัว เอ็ม หนึ่ง นะผมเพราะว่ามันเซตเล่นเป็นเซตสามหมีมันทำแต้มได้ดีกว่าเซตมะเฟืองไงเออ แล้วก็ถ้าเป็นเซตทำแต้มล้วนผมตอนที่ผมลองมามันก็ทำแต้มได้ใกล้เคียงกับเซตมะเฟืองเหมือนกันนะผมดังนั้นอย่างที่บอกมันก็เลยพอแบบพอทดแทนกันได้ถูๆไถๆไม่ได้ดีกว่ามากแต่ก็อยู่ในระดับที่โอเคแต่ว่ามันก็จะได้เปรียบกว่าหน่อยตรงที่เออช่วงนี้มันมี cookie challenge ปั้นมาก็คือยังไงก็ได้เพชรฟรีจาก cookie challenge ได้ potion ฟรีอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปเล่นพวกด่านกิจกรรมได้นะไอช่วงปราบผีเนี่ยมันก็ต้องใช้ตัวใหม่เพื่อที่จะผ่าน quest ถูกไหมอ่ะมันจะผ่าน quest ง่ายขึ้นปั้นตัวใหม่มายังไงก็ใช้คุ้มนะอ่ะโอเคมันฝรั่ง skill สุดท้ายไปเนาะก็ถ้าเป็นด่านนี้อย่างที่บอกสุดๆเนี่ยมันจะได้ประมาณแปดร้อยยี่สิบล้านนะโอเคดูซิรอบนี้จบที่เท่าไหร่เอ่ยรอบนี้จบที่แปดร้อยสิบสี่ล้านนะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันเลยเนาะ มาเรามาปิดกันที่ เอ็ม สาม นะผมล่าสุดกับด่านอ่าชนเผ่าดึกดำบรรพ์สับปะรดอะไรสักอย่างผมขอเรียกว่าชนเผ่าสับปะรดด่านชนเผ่าสับปะรดละกันนะผมเพื่อให้ความง่ายต่อการเรียกเนาะเพราะว่าชื่อด่านค่อนข้างยาวนะผมก็ในด่านนี้เนี่ยวิธีการเล่นจะเหมือนกับอ่าด่านที่ผมเคยเล่นไปตอนคลิปรีมินิรีวิวเมื่อวานเลยนะผมกับคลิปเปคุกกี้เนาะที่หลบลูกไฟหมดเลยทุกลูกนะผมตัวสาหร่ายเนี่ยมันก็จะไปตายหน้าขวดเลือดขวดที่สามพอดีเป๊ะเลยเนาะถ้าเป็นคุกกี้ตัวอื่นที่ทำระยะได้ไกลกว่าสาหร่ายเนี่ยเช่นมะเฟืองจอมโจรอะไรพวกเนี้ยก็คือกินระยะเกินแน่นอนนะผมมีวอลนัทที่พอแบบเล่นได้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันอ่ะจังหวะโอเคเหมือนกันนะผมในด่านนี้เนาะโดยรวมด่านนี้เป็นด่านที่อย่างที่ผมบอกไปว่าเออสายทำลายกับสายเยลลี่หมีเนี่ยค่อนข้างมาแรงมากนะผมไม่ว่าจะเป็นคาปูชิโน่นักดาบเลมอนตอนนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างแบบ top tier มากในการเล่นด่านนี้นะผมแต่สาหร่ายเนี่ยถามว่าแย่ขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะทำแต้มได้ดีเหมือนกันนะผมที่ผมเห็นสูงสุดนะตอนนี้เซตสามหมีของสาหร่ายในด่านเนี้ยทำแต้มได้สูงสุดที่ประมาณแปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะผมอันนี้ที่ผมเห็นล่าสุดนะทำแต้มได้แปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านซึ่งถ้าเทียบกับเซตที่เป็น epic ล้วนเหมือนกันอย่างเซตของเจ้า คาปูก็จะทำได้ประมาณแปดร้อยแปดสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นถูกไหมถ้าเป็นนักดาบทำได้เก้าร้อยถ้าเป็นเลมอนเนี่ยสูงสุดตอนนี้ผมเห็นอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบล้านนะผมก็คือถือว่าอาจจะดูแต้มอาจจะดูห่างกันเยอะแต่เราอย่าลืมว่าไอ้เลมอนกับไอ้นักดาบเนี่ยไอ้พวกไอ้ตัวพวกนี้มัน bug นะผม <laughs> คือมันไม่ได้ bug จริงหรอกมันเป็นแค่คำเปรียบเทียบเฉยๆนะผมว่าเออตัวมันตัวมันแบบด่านมัน support ตัวมันจนตัวมันเก่งจนดู bug อะเออถ้าเป็นในด่านนี้นะอย่างที่เห็นว่าเออสิ่งกีดขวางมันเยอะจริงๆนะผมแล้วคือเยลลี่หมีสีเหลืองก็เยอะคือมัน support เลมอนมากๆเลยอะหลังจากที่ผมบ่นเลมอนไปว่าเออมันไม่มีด่านให้เลมอนวิ่งเลยเว้ยในที่สุดมันก็มีด่านมาให้เลมอนวิ่งสักทีนะผมแล้วมาซะสะใจเลยนะคือทำโครงสร้างด่านมาแบบไม่ไม่ห่วงแหน legendary ไม่ไว้หน้า legendary เลยนะผมเพราะว่าด่านเนี้ยผมพูดเลยนะ legendary นี่ตกกระป๋องเรียบทุกตัวเลยนะผม คือไอ้เจ้าทะเลลึกที่แบบโหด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 ถูกไหมมาด่านนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าระยะด่านมันสั้นมากครับผมขวดเลือดมันค่อนข้างวางกระชั้นชิดกัน เจ้าทะเลที่ว่าเออระยะมันสวยแล้วอะเจอด่านนี้เข้าไปยังไงก็กินขวดเลือดเกินนะผมมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าเจ้าทะเลในด่านนี้ก็คือหายหายต่อมไปเลยนะ ด่านนี้ก็คือจะเป็นด่านที่ Epic Meta กลับมาครองอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ถ้าใครแบบหัวหวงแหนความเป็นแบบ Epic Meta อะไรเงี้ยอ่ะด่านนี้กลับมาแล้วนะผม <laughs> ด่านที่ทำให้แบบ Legendary ตกกระป๋องอะไรเงี้ยใครคิดถึงตอนช่วงด่านแท่นบูชานะผมอ่ะแล้วก็พวกด่านแบบไอวิหารเยโรซาที่แบบ Legendary มันจะดู drop ๆอ่ะอ่ะด่านพวกนี้มันก็จะเป็นแบบคือมันเกิดมาจากด่านแหละตัวมันไม่ได้อ่อนลงหรอกนะผมหรือบางตัวมันก็ไม่ได้เก่งขึ้นหรอกแต่ว่ามันดูเก่งขึ้นเพราะว่าด่านมัน support เฉยๆนะผมก็ช่วงนี้ถ้าใครแบบหาตัวดีๆมาเล่นเนี่ยเลมอนก็เป็นตัวนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมเพราะว่าเล่นได้ทั้งเล่นได้สองด่านเลยนะในการเล่นชิงถ้วยนะตอนนี้แถมเป็นตัว main Breakout ด้วยนะผมช่วงนี้ก็ความคะแนนความน่าปั้นของเลมอนก็จะขึ้นหน่อยนะก็จะดูดีดูหล่อหน่อยนะผม <laughs> อ่าโอเคเราใช้มันฝรั่งปิดเหมือนเดิมเนาะแล้วอย่างที่บอกถ้าเป็นในด่านนี้เนี่ยสูงสุดของสาลายเนี่ยมันจะทำแต้มได้อยู่ที่แปดร้อยหกสิบเจ็ดล้านนะผมก็ไม่ได้ดูขี้เหร่ขี้ริ้วขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะก็ถือว่าทำแต้มได้ดูดีนะผมแล้วอย่างที่บอกสาลายเนี่ยมันเป็นตัวที่อ้าวพลาดผมพลาด <laughs> โอ้ยเสียคะแนนตรงนี้ไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็สาหร่ายเนี่ยถ้ามันเป็นโดยรวมผมว่ามันเป็นตัวที่โอเคนะผมมันทำแต้มได้ดีทั้งสามด่านอาจจะไม่ได้ดูดีแบบเป็น top หนึ่ง top สองอะไรขนาดนั้นแต่ว่าโดยรวมผมถือว่ามันเป็นตัวกลางๆที่โอเคเลยนะผมอ่ะโอเค skill ปิดท้ายไปก็อย่างที่บอกถ้า perfect เนี่ยเซตนี้ทำได้สูงสุดที่แปดหกเจ็ดนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปน้องสาหร่ายกันอีกทีดีกว่าเนาะ โอเคเรามาสรุปคุกกี้รสสาหร่ายกันนะผมก็คุกกี้รสสาหร่ายเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คกันที่ scoreboard อีกทีนึงก็จะเป็นด่านนี้ตอนนี้เป็นรองแค่คาปูชิโน่นะผมอันนี้นับแค่ epic นะเป็นรองคาปูชิโน่นะผมคาปูชิโน่เนี่ยสูงสุดแปดสี่สองสาหร่ายเนี่ยแปดสี่เอ็ดผมถือว่าใกล้เคียงกับคาปูชิโน่เลยนะผมถ้าเป็นนครใต้สมุทรเนี่ยถ้าเทียบแต้มกันเนี่ยยังสู้เซตของมะเฟืองสู้เซตไฮเดนสู้เซตของน้องวอนัทไม่ได้แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะเพราะว่าสูงสุดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบล้านนะผมก็ถือว่าทำแต้มได้ใกล้เคียงกับพวกเซต meta epic พื้นฐานเนาะถ้าไม่นับเลมอนที่แต้มมันโดดไวกว่าชาวบ้านเนี่ยก็ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างแบบโหดในระดับหนึ่งเลยนะผมส่วนในป่าดึกดำบรรพ์เนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเลมอนกับนักดาบหลายๆเซตค่อนข้างจะมานะผมแล้วก็เซตรองลงมาก็จะที่แบบมาเลยก็จะเป็นเซตเยลลี่หมีก็คืออย่างที่บอกก็จะมีเซต White Ghost ที่ตอนนี้ไปแปดร้อยแปดสิบหกนะผมแล้วก็มีเซตคาปูชิโน่ที่ไปแปดแปดสองเนาะแล้วก็มีมันฝรั่งหลุดมาด้วยเหมือนกันนะโดยรวมก็อย่างที่บอก epic จะค่อนข้างครองนะผมถ้าเป็น Legendary เนี่ยอย่างที่เห็นว่าเจ้าทะเลลึกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แปดหกเจ็ดนะผมก็ถือว่าโดน epic ตกไปพอสมควรเลยนะส่วนถ้าเป็นสาหร่ายเนี่ยก็ทำแต้มได้ใกล้เคียงกับตัวเจ้าทะเลลึกในด่านนี้นะผมดังนั้นถามว่าสาหร่ายน่าปั้นไหมผมว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เริ่ม ไอ ดี ใหม่เลยแบบเพิ่งมาอะไรเงี้ยหรือว่าหาตัวทำกิจกรรมมีเพชรในระดับหนึ่งผมว่าสาหร่ายน่าปั้นนะผมมันเป็นตัวที่เล่นชิงถ้วยได้ค่อนข้างดีเลยส่วนในการเล่น Breakout เนี่ย อ่าเท่าที่ผมไปสำรวจมาตอนนี้ใน Breakout เนี่ยสวงสวรรค์แห่งดอกบัวมีใช้แล้วเนาะแต่ถ้าเป็นด่าน Wonder Cap เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามาหรือยัง แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้งานนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เป็นจังหวะพื้นฐาน และด้วยความที่กติกา Wonder Cap ซีซั่นล่าสุดเนี่ยมันมีหลาย ๆ จังหวะที่สามารถใช้งานได้นะผมผมคิดว่าสาหร่ายเนี่ยยังไงก็เข้า meta แน่นอน ปั้นมาคุ้มใช้งานคุ้มค่าไหมผมว่าเป็นตัวที่น่าปั้นใช้งานคุ้มค่านะครับผม อ่าโอเค ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวคุกกี้รสสาหร่ายเนาะก็ผมลืมพูดไปนะว่าคุกกี้รสสาหร่ายเนี่ยในแผ่นนี้มันมี skin ระดับ super epic มาใหม่ด้วยนะผมของตัวมันเองเนาะก็คือปรมาจารย์ปราบวิญญาณนะผมอันนี้ซึ่งถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปสุ่มได้เนาะมาพร้อมกับ skin ของน้องกระเทียมดำนะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปรีวิวคุกกี้รสกระเทียมดำปรับใหม่นะผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย